เก็งข้อสอบวิชาธรรมวิภาคนักธรรมชั้นโท 1. พระเสขะ ผู้ยังต้องศึกษาคือศึกษาอะไร ชื่อว่าพระอเสขะเพราะอะไร ตอบ พระเสขะผู้ยังต้องศึกษาสิกขา3คือ อธิศีลสิกขา 2. อธิจิตสิกขา 3. อธิปัญญาสิกขา และที่ชื่อพระอเสขะเพราะเสร็จกิจอันจะต้องทำแล้ว 2. ความเห็นว่าเที่ยงและเห็นว่าขาดสูญคือเห็นอย่างไร มติในทางพระพุทธศาสนาเป็นเช่นไรจงอธิบาย ตอบ ความเห็นว่าเที่ยงคือเห็นว่าคนและสัตว์ตายแล้วชื่อว่าไม่สูญต้องเกิดอีกต่อไป หรือเคยเป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นตลอดไป หรือมีสภาพอย่างนั้นไม่แปรผันเป็นต้น ส่วนเห็นว่าขาดสูญคือเห็นว่าอัตภาพจุติแล้วเป็นอันสูญสิ้นไป หรือคนสัตว์ตายแล้วขาดสูญไปโดยประการทั้งปวง มติทางพระพุทธศาสนาปฏิเสธความเห็นทั้งสองนั้น มีความเห็นประกอบด้วยสัมมาญาณอิงเหตุผล ยึดเหตุผลเป็นที่ตั้งโดยเห็นว่า คนและสัตว์ตายแล้วจะเกิดอีกหรือไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย 3. ปาพจน์2ได้แก่อะไรบ้าง ถ้าแจกเป็น3จะได้อะไรบ้าง ตอบ ปาพจน์ได้แก่พระธรรมและพระวินัย และถ้าแจกเป็น3จะได้พระวินัย1พระสูตร1พระอภิธรรม1 4. พระพุทธเจ้าทรงอุปมากิเลสเหล่าไหนว่ามีลักษณะเหมือนกับไฟ ที่ทรงอุปมาเช่นนั้นเพราะเหตุไร ตอบ พระพุทธเจ้าทรงอุปมากิเลสเหล่านี้คือราคะ โทสะ โมหะ ว่ามีลักษณะเหมือนไฟ เพราะเมื่อกิเลสทั้งสามกองนี้ กองใดกองหนึ่งเกิดขึ้นภายในใจของบุคคล จะแผดเผาก่อให้เกิดความเร่าร้อนขึ้นภายในใจ 5. กรรมและทวารคืออะไร อภิชฌาเป็นกรรมใดและเกิดทางทวารใดบ้างจงอธิบาย ตอบ กรรมคือการกระทำส่วนทวารคือทางเกิดของกรรม อภิชานคือความอยากได้เป็นมโนกรรมได้อย่างเดียว และเกิดได้ทั้งสามทวารเป็นกายทวารเช่น มีความอยากได้และลูบคลำพัสดุที่อยากได้นั้น แต่ไม่มีไถจิตเป็นวจีทวารเช่น มีความอยากได้และบ่นว่าทำอย่างไรดีหนอจากได้พัสดุนั้น และเป็นมโนกรรมทวารเช่น มีความอยากได้แล้วรำพึงในใจ 6. วิโมกข์คืออะไร มีอะไรบ้าง ตอบ วิโมกข์คือความพ้นจากกิเลสมี3อย่างคือ สุญญตวิโมกข์ อนิมิตวิโมกข์ อปนิหิตวิโมกข์ 7. พระอริยบุคคล4ได้แก่ใครบ้าง พระโสดาบันละสังโยชน์อะไรได้บ้าง ตอบ พระอริยบุคคลสี่ได้แก่พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ พระโสดาบันละสังโยชน์ได้สามคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส 8. โยนิโสคืออะไร มีอะไรบ้าง เทวดาและสัตว์นรกจักอยู่ในโยนิไหน ตอบ โยนิคือกำเนิดมีสี่อย่างคือ 1. ชลาภุชะเกิดในครรภ์ 2. อัณฑชะเกิดในไข่ 3. สังเสทชะเกิดในเถ้าไคล 4. โอปปาติกะเกิดผุดขึ้น เทวดาและสัตว์นรกจัดอยู่ในโอปปาติกะเกิดผุดขึ้นเอง 9. เวทนา 3 และเวทนา 5 ได้แก่อะไรบ้าง จัดกลุ่มเทียบกันได้อย่างไร ตอบ เวทนา 3 ได้แก่สุขทุกข์เฉยๆ คือไม่สุขไม่ทุกข์ ส่วนเวทนา 5 ได้แก่สุข โสมนัส ทุกข์ โทมนัส อุเบกขา และจัดกลุ่มเทียบได้ดังนี้ ในเวทนา 3 สุขคือสุขกายและสุขใจ ซึ่งในเวทนา 5 สุขกายก็คือสุข และสุขใจก็คือโสมนัส ในเวทนา 3 ทุกข์คือทุกข์กายและทุกข์ใจ ซึ่งในเวทนา 5 ทุกข์กายก็คือทุกข์ และทุกข์ใจก็คือโทมนัส ส่วนในเวทนา 3 เฉยๆ คือไม่สุขไม่ทุกข์ ในเวทนา 5 ก็คืออุเบกขานั่นเอง 10. ในกรรม 12 อุปถัมภกกรรมกับอุปีฬกกรรมทำหน้าที่ต่างกันอย่างไร ตอบ อุปถัมภกกรรมทำหน้าที่สนับสนุนผลแห่งชนกกรรม ส่วนอุปีฬกกรรมทำหน้าที่บีบคั้นผลแห่งชนกกรรม